ไอ้ทุกคนตื่นตื่นตื่นไม่ใช่แค่หลับนะโว้ยตื่นมาฟังเรื่องแซ่บๆก่อนนี่คือช่อง PetTalkTan ช่องที่สัตว์ทุกตัวบนโลกนี้จะมานั่งเม้าท์มอยกันเอง แบบไม่ต้องเกรงใจใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์ สัตว์ประเภทอื่น หรือแม้กระทั่งเรื่องของพวกเราเอง วันนี้ พี ที ที สองห้าศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งบอกเด่นขอเสนอตอนโคอาล่าเม้าท์มอยโลกคู่ขนานของมนุษย์กับสารพัดสัตว์ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเพราะเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ มันเหนือความคาดหมายจริง ๆ เมื่อกี้ฉันกำลังจะงีบหลับอย่างสงบสุข บนยอดไม้ที่ใบยูคาลิปตัสหอมกรุ่นกำลังฝันถึงใบยูคาลิปตัส พันธุ์ใหม่ที่หอมหวานกว่าเดิมสักร้อยเท่า ทันใดนั้น สายตาเจ้ากำดันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างเข้า โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทำอะไรประหลาด ขนาดนี้ได้มันเป็นภาพที่ทำให้ฉันต้องลืมตาโพลงจากภวังค์แห่งความสงบ สุขทันที ปกติชีวิตโคอาล่าอย่างพวกเราก็มีแค่นอนกินแล้วก็นอนต่อวนไป แต่สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อกี้ มันทำให้ฉันต้องมานั่งคิดใหม่ว่า เอ๊ะ ตกลงโลกนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่ใบยูคาลิปตัส กับกิ่งไม้ให้เกาะแล้วเหรอเนี่ย มันเป็นภาพที่ทำให้ต่อมเผือกของฉันทำงานหนักมากไม่ได้ ให้การและมีเรื่องฮาฮาปนความงงงวยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยแหละ พวกเขาทำอะไรกันอยู่ ทำไมถึงทำแบบนั้น แล้วทำไมต้องทำด้วย ฉันโคอาล่าผู้รักความสงบและสันติมาตลอดชีวิต ต้องมานั่งขมวดคิ้วเพราะพฤติกรรมแปลกๆของพวกเขาเนี่ยแหละ เตรียมตัวรับชมความป่วนที่โคอาล่าอย่างพวกเรายังต้องทึ่ง โอ้ยดูพวกมนุษย์นั่นสิ วิ่งกันให้วุ่นเหมือนโดนผึ้งต่อย ตื่นเช้ามาก็รีบวิ่งไปทำงาน ทำงาน